สวัสดีครับ บลูบอลเด็ดมาแล้วนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางวันนี้ฮะจัดหนักจัดเต็มให้อีกเช่นเคยครับ คลิปหลักเรามีให้ ห้า คู่ฮะตามหน้าปกคลิปเลยนะครับ แล้วก็จะมีคลิป short อีก สอง คู่ จะมีคู่ไหนน่าลุ้นน่าเชียร์บ้างก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากันฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และฝากกดติดตามบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บลูบอลเด็ดด้วยครับ อีกหนึ่งช่องทางของเรานะฮะ ฝากแอดไลน์ที่ แอท บี โอ โอ เจ็ดแปดเก้า ครับ เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนที่ แอท บี โอ โอ เจ็ดแปดเก้า แอดกันเข้ามาฟรีๆครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งสิ้นครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าฮะ คู่แรกเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เบิร์นลี่ย์เจ้าบ้านเปิดสนามเทิร์ฟมัวร์รับการมาเยือนไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้สี่ทุ่มนะครับ ราคาบอลอาร์เซนอลบุกมาต่อ หนึ่งจุดห้า ลบสิบ คาดการณ์ผู้ชนะในเกมนี้อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม สี่หมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ให้เจ้าบ้านเบิร์นลี่ย์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ เราย้อนกลับไปเช็คฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านเบิร์นลี่ย์นะครับ เกมที่แล้วบุกไปชนะวูฟแฮมตันวอลเลอร์ สามสอง ฮะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง ศูนย์จุดห้า กินเต็ม ชนะลีด สองศูนย์ นะครับ เกมเหย้าพรีเมียร์ลีกรอง ศูนย์จุดสองห้า กินเต็ม แพ้แอสตันวิลล่า หนึ่งสอง ฮะ เกมเยือนรอง หนึ่ง ลูกจบเจ้า แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งห้า นะครับ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง สอง ลูกเสียนะครับ และแพ้คาร์ดิฟ หนึ่งสอง นะฮะ เกมเหย้าฟุตบอลคาราบาวครับ ต่อ ศูนย์จุดห้า เสียครับ ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป สี่ นัดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ ห้า เสียไป สอง ประตูฮะ ด้านฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ นัดที่แล้วชนะไบรตันมา สองศูนย์ นะครับ ฟุตบอลคาราบาวครับ ต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็ม ชนะคริสตัลพาเลซ หนึ่งศูนย์ นะฮะ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครับ ชนะแอตมาดริดมา สี่ศูนย์ ฮะ เกมเหย้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสต่อ หนึ่ง ลูกกินเต็ม ชนะฟูแล่ม หนึ่งศูนย์ ฮะ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ หนึ่ง ลูกจบเจ้า และชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ ฮะ เกมเหย้าพรีเมียร์ลีกต่อ สอง ลูกจบเจ้าครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป สี่ นัดชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สี่ เสียไป สอง ประตูครับ สถิติ head to head การเจอกันของคู่นี้ทั้งหมดครับ เบิร์นลี่ย์เอาชนะอาร์เซนอลไป หนึ่ง นัดเสมอกันในเวลา สาม นัด ส่วนอาร์เซนอลชนะเบิร์นลี่ย์ได้ สิบสาม นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาด by เจ เค อีเลฟเว่น ล้มโต๊ะ วี ไอ พี จริงอยู่ที่เจ้าบ้านเบิร์นลี่ย์กำลังมั่นใจจัดหลังคว้าชัยรวดสองหนท้ายในลีกและยิงรวมกัน ห้า ประตู แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือคู่แข่งอย่างอาร์เซนอลซึ่งบุกมาในฟอร์มที่โคตรเข้มหลังกำชัย สิบ จาก สิบเอ็ด หนท้ายทุกรายการแบบไม่แพ้ใครเสมอ หนึ่ง และผลิตสกอร์รวมทั้งสิ้นกว่า ยี่สิบสอง ประตูเลยทีเดียวครับ แถมมีถึง เก้า นัดที่สามารถเซฟคลีนชีทได้อีก เรียกได้ว่าแข็งแกร่งทั้งเกมรุกและแนวรับ นอกจากนี้ลูก set piece ก็เป็นไม้ตายทีเด็ดที่ใช้เก็บ สาม คะแนนมานัดต่อนัดแล้ว ฉะนั้นงานนี้แนะนำอยู่ต่ออาร์เซนอลสถานเดียวครับ ที่เด็ดบอลต่ออาร์เซนอลราคา หนึ่งจุดห้า ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ อาร์เซนอลบุกชนะเบิร์นลี่ย์ สองประตูต่อศูนย์นะครับ กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสกอร์ต่ำ อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ ครับ คู่ที่ สอง วิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลิเวอร์พูลเจ้าบ้านเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนแอสตันวิลล่า เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสามครับ ราคาบอลลิเวอร์พูลต่อ หนึ่ง ลูก ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ ฟอร์ดม็อบผลโหวตรวม ห้าหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบ คนให้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่ามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เราย้อนไปดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านหงแดงลิเวอร์พูลฮะ นัดที่แล้วครับ เปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซมา ศูนย์สาม นะครับ ฟุตบอลคาราบาวครับ รองปอปอเสียครับ แพ้เบรนท์ฟอร์ด สองสาม ฮะ เกมเยือนพรีเมียร์ลีกต่อ ศูนย์จุดห้า เสียนะครับ ชนะแฟรงก์เฟิร์ต ห้าหนึ่ง ฮะ เกมเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสต่อ หนึ่ง ลูกกินเต็ม แพ้แมนยู หนึ่งสอง นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ ศูนย์จุดห้า เสียนะครับ แพ้เชลซี หนึ่งสอง ฮะ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อปอปอเสียครับ ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป สี่ นัดชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงได้ แปด เสียไป สาม ประตูครับ วันนี้จะแพ้อีกไหมวะ เย็ดเค ด้านฟอร์มของแอสตันวิลล่านะครับ นัดที่แล้วเปิดบ้านชนะแมนซิตี้มา หนึ่งศูนย์ ฮะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง ศูนย์จุดห้า กินเต็มครับ แพ้โกเฮดอีเกิล หนึ่งสอง นะฮะ เกมเยือนยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครับ ชนะสเปอร์ สองหนึ่ง ฮะ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง ศูนย์จุดสองห้า กินเต็ม ชนะเบิร์นลี่ย์ สองหนึ่ง ครับ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ หนึ่ง ลูกจบเจ้า และชนะเฟเยนูร์ด สองศูนย์ นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็มครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป สี่ นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สาม เสียไป สาม ประตูครับ สถิติ head to head การพบกันของคู่นี้ครับลิเวอร์พูลครับเอาชนะแอสตันวิลล่าไป สิบหก นัดเสมอกันในเวลา ห้า นัดแอสตันวิลล่าชนะลิเวอร์พูลได้ หก นัด พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โพลิสติโตลิเวอร์พูลหลังพิงฝาต้องชนะเท่านั้นเพื่อโอกาสลุ้นแชมป์อีกทั้งต้องลดแรงกดดันที่ถาโถมเข้าใส่กับสถิติเจ๊งชัย สี่ นัดติดต่อกันในลีก และเป็นการพ่ายแพ้แมตช์ที่ หก ใน เจ็ด เกมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามครับผลงานในบ้านศึกพรีเมียร์ลีกยังพอเชียร์ขึ้น หากไม่นับแมตช์ล่าสุดที่เสียท่าต่อแมนยู หนึ่งสอง ปรากฏว่าก่อนหน้านั้นหงแดงครับเข้าวิน สี่ นัดติดต่อกันในแอนฟิลด์แต่จะประมาทแอสตันวิลล่าไม่ได้ฮะเนื่องจากทีมเยือนชนะถึง หก จาก เจ็ด เกมหลังทุกรายการ แต่ทว่าสถิตินอกบ้านไม่เนียบเท่าไหร่ โดยสะกดชัยเจอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นตลอด สี่ เกมล่าสุด ประกอบกับสิงห์ผงาดผูกปีแพ้ลิเวอร์พูลเมื่อเอาชื่อมาทิ้งไว้บนสังเวียนแห่งนี้ถึง สี่ จาก ห้า ครั้งหลัง ดังนั้นด้วยการที่เจ้าบ้านเลือดเข้าตาต้องการ สาม คะแนนบวกกับวิลล่าเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีแถมแพ้ทาง จึงเลือกบอลต่อในราคา หนึ่ง ลูกลุ้นเม็ดสองดีกว่าครับ แม่งเอ้ยแพ้อีกปะวะ ที่เด็ดบอลต่อลิเวอร์พูลราคา หนึ่ง ลูก ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง กำแพงอยู่ที่ สาม ลูกนะครับวางสกอร์สูงอัตราความมั่นใจ เจ็ด เต็ม สิบ ฮะ คู่ที่ สาม เราไปกันที่ฟุตบอลลาลีกาสเปนแอตเลติโกมาดริดครับเจ้าบ้านเปิดสนามเอสตาดิโอลิยาดแอร์เมโทรโปลิตาโนรับการมาเยือนเซบียาครับ เวลาคิกออฟของคู่นี้สี่ทุ่มสิบห้านะฮะ ราคาบอลแอตมาดริดต่อ หนึ่งจุดห้าลบห้า ใครจะชนะคู่นี้ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ Ford Mob ผลโหวตรวม หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน ให้เจ้าบ้านแอตมาดริดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเซบียามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ เราย้อนไปเช็คฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านแอตมาดริด เกมที่แล้วบุกไปชนะเรอัลเบติส สองศูนย์ นะครับ เกมเยือนฟุตบอลลาลีกาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็ม แพ้อาร์เซนอล สี่ศูนย์ นะฮะ เกมเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสรอง หนึ่ง ลูกเสียครับ ชนะโอซาซูน่า หนึ่งศูนย์ ฮะ เกมเหย้าฟุตบอลลาลีกาต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครึ่ง เสมออินเตอร์มิลาน หนึ่งหนึ่ง นะครับ และเสมอเซลตาบีโก้ หนึ่งหนึ่ง ฮะ เกมเยือนฟุตบอลลาลีกาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป ห้า นัดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ยิงได้ สิบสอง เสีย ห้า ประตูครับ ด้านฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของเซบียาครับผู้มาเยือน นัดที่แล้วไปเยือนชนะโตเลโด สี่หนึ่ง นะครับ ฟุตบอลโกปาเดเล ต่อ สาม ลูกจบเจ้า แพ้แล้วโซซิดัด หนึ่งสอง นะครับ เกมเยือนฟุตบอลลาลีกาลอง ศูนย์จุดห้า เสียครับ แพ้มายอร์กา หนึ่งสาม ครับ เกมเหย้าฟุตบอลลาลีกาต่อ ศูนย์จุดห้า เสียครับ ชนะบาร์เซโลนา สี่หนึ่ง ฮะ เกมเหย้าฟุตบอลลาลีการอง หนึ่งจุดสองห้า กินเต็ม และชนะราโยบาเยกาโน หนึ่งศูนย์ ฮะ เกมเยือนฟุตบอลลาลีการอง ศูนย์จุดห้า กินเต็มครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป ห้า นัดชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ยิงได้ แปด เสีย หก ประตูฮะ Head to Head การพบกันของคู่นี้ทั้งหมดครับ แอตมาดริดครับชนะเซบีย่าไป สิบหก นัด เสมอกันในเวลา สิบสาม ด้านเซบีย่าชนะแอตมาดริดได้ เจ็ด นัดถ้วนครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โพลิสติโตแอตเลติโกมาดริดครับภาพรวมถือว่าดุดันหลังเก็บชัยถึง หก จาก แปด นัดที่ผ่านมาทุกรายการ อีกทั้งฟาดชัยในบ้านติดต่อกันมา หก เกมกดรวม สิบแปด ลูก เสียแค่ หก เม็ดเท่านั้นฮะ จึงน่าจะกลับมาเฝ้าบ้านด้วยความมั่นใจ ส่วนเซบีย่าครับกำลังแกร่ง เมื่อแพ้ในลีก สอง แมตช์รวด อย่างไรก็ดีครับ พวกเขาชนะนอกบ้านถึง สาม จาก สี่ ทริปที่ผ่านมาในลาลีกาทว่าก็ผ่านทีมท้ายตารางมาซะเยอะครับ วันนี้เจอของจริงอย่างตาหมีคงรอดยาก ที่สำคัญผู้มาเยือนพ่ายออกจากสังเวียนแห่งนี้ ห้า ทริปรวดบวกกับแนวรุก เจ้าถิ่นเข้าฝัก มองแล้วมุมแอตมาดริดชนะขาดมีสูงมากครับ ราคา หนึ่งจุดห้า วางบอลต่อแอตมาดริดไปเลยครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ แอตมาดริดเปิดบ้านเอาชนะเซบีย่าไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สาม ลูกวางสูงนะครับ คู่ที่ สี่ เราไปกันที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับ ไลป์ซิกเจ้าบ้านเปิดสนามเรดบูลอารีนารับการมาเยือนสตุ๊ตการ์ตเวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ สามทุ่มสามสิบ นาทีนะครับ ราคาบอลไลป์ซิกต่อ ศูนย์จุดห้า คาดการผู้ชนะในเกมนี้ครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ Ford Mob ผลโหวตรวม เก้าพันสี่สิบสี่ คน ให้เจ้าบ้านไลป์ซิก มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างสตุ๊ตการ์ตมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทั้ง สอง ทีมและผลได้เสียครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านไลป์ซิกนะครับ นัดที่แล้วเอาชนะเอเนจีคอตบุตมา สี่หนึ่ง นะครับ เกมเยือนฟุตบอลเดเบโพคาวบอลถ้วยนะครับ ต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า กินเต็ม ชนะเอาบวก หกศูนย์ ฮะ เกมเยือนบุนเดสลีกาต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็มครับ ชนะฮัมบูร์ก สองหนึ่ง ฮะ เกมเหย้าบุนเดสลีกาต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครึ่ง เสมอดอร์ทมุนด์ หนึ่งหนึ่ง ฮะ เกมเยือนบุนเดสลีการอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็ม และชนะโวล์ฟบวก หนึ่งศูนย์ ฮะ เกมเยือนบุนเดสลีกาบอลราคาเสมอกินเต็มครับฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่ง สาม นัดชนะ สาม นัดเสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ ยิงได้ เจ็ด เสียแค่ สอง ประตูครับ ด้านฟอร์ม ห้า เกมหลังของสตุ๊ตการ์ทผู้มาเยือนนะฮะ นัดที่แล้วชนะไมน์ สองศูนย์ นะครับ เกมเยือนฟุตบอลถ้วยเดเบโพคาวบอลราคาเสมอกินเต็ม ในลีกก็ชนะไมน์เหมือนกันนะครับ สองหนึ่ง บุนเดสลีกาต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็มครับ แพ้เฟเนบาเช่ หนึ่งศูนย์ ฮะ เกมเยือนยูโรปาลีกรอบลีกเฟสบอลราคาเสมอเสียฮะ ชนะโวล์ฟบวก สามศูนย์ ครับ เกมเยือนบุนเดสลีกาต่อปอปอกินเต็ม และชนะไฮเดนไฮม์ หนึ่งศูนย์ นะฮะ เกมเหย้าบุนเดสลีกาต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครึ่ง ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป สี่ นัดชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ ยิงได้ หก เสียไป หนึ่ง ประตูครับ Head to Head การพบกันของคู่นี้ครับ ไลป์ซิกครับชนะสตุ๊ตการ์ทไป เก้า นัดเสมอกันในเวลา สอง นัด ส่วนสตุ๊ตการ์ทชนะไลป์ซิกได้ สี่ นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โจ๊กเกอร์นัทเกมนี้การันตีความสนุกล่วงหน้าได้เลย เนื่องจากเป็นการพบกันของ สอง ทีมหัวตารางที่ขับเคี่ยวไล่บี้จ่าฝูงอยู่ เท่ากับว่าเกมนี้น่าจะแลกกันอย่างสนุกแน่นอนครับ โดยขอเริ่มที่ฝั่งไลป์ซิกเจ้าบ้านนะฮะ ฟอร์มการเล่นสวยหรูแบบต่อเนื่องครับด้วยการหลุดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นตั้งแต่เปิดลีกมา แพ้บาเยิร์นนะฮะ เรียกได้ว่าผลงานร้อนแรงเกินต้านเสียจริงๆ ขณะที่สตุ๊ตการ์ทผู้มาเยือนเพิ่งมาเครื่องร้อนในช่วงหลัง คว้าชัยได้ถึง สี่ จาก ห้า หนท้ายรวมทุกถ้วยที่ลงเตะ แต่ต้องยอมรับว่าการเจอกับคู่แข่งที่เหนือกว่าแถมเป็นเวอร์ชั่นที่ต้องออกไปเยือนอีกด้วยทำให้โอกาสลุ้นแบ่งแต้มมีน้อยนิดเหลือเกินครับ ฉะนั้นกับราคาบอลที่เปิดมาให้ไลป์ซิกต่อ ศูนย์จุดห้า กับทีมที่ผลงานสม่ำเสมอต่อเนื่องแบบนี้ คงไม่ต้องคิดอะไรเยอะนอกจากถือหางบอลต่อสถานเดียวครับ ที่เด็ดบอลต่อไลป์ซิกราคา ศูนย์จุดห้า ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะไลป์ซิกเปิดบ้านเอาชนะสตุ๊ตการ์ทไป สาม ประตูต่อ สอง กำแพงอยู่ที่ สามจุดสองห้า วางสกอร์สูงนะครับ อัตราความมั่นใจ เจ็ด เต็ม สิบ เรามาปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลี นาโปลีเจ้าบ้านเปิดสนามสตาดิโอดิเอโก อาร์มันโด มาราโดน่ารับการมาเยือนโคโม เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้เที่ยงคืนตรงนะครับ ราคาบอลนาโปลีต่อ ศูนย์จุดห้า ลบสิบ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ ฟอร์ดม็อบ ผลโหวตรวม หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนให้เจ้าบ้านนาโปลี มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สามสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างโคโม มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ เราไปเช็คฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านนาโปลีนะครับ นัดที่แล้วไปเยือนนะครับ ชนะเลเช่มา หนึ่งศูนย์ ฮะ ฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครึ่ง ชนะอินเตอร์มิลาน สามหนึ่ง ครับ เกมเหย้ากันโชเซเรียอา รอง ศูนย์จุดสองห้า กินเต็ม แพ้ พี เอส วี ไฮโอเฟน สองหก ฮะเกมเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสต่อ ศูนย์จุดสองห้า เสียนะครับ แพ้โตริโน่ หนึ่งศูนย์ ฮะกันโชเซเรียอาต่อ ศูนย์จุดห้า เสียครับ และชนะเจนัว สองหนึ่ง ครับ เกมเหย้าฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ หนึ่ง ลูกจบเจ้าครับ ฟอร์มการเล่นในบ้าน สี่ นัดชนะ สี่ นัดนะครับ เสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ ยิงได้ เก้า เสีย สี่ ประตูครับ ด้านฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของโคโม่ผู้มาเยือนนะครับ ชนะเวโรนา สามหนึ่ง นะฮะ เกมเหย้าฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ หนึ่ง ลูกกินเต็ม เสมอปาม่า ศูนย์ศูนย์ ฮะ เกมเยือนกันโชเซเรียอาต่อ ศูนย์จุดห้า เสียครับ ชนะยูเวนตุส สองศูนย์ ครับ เกมเหย้ากันโชเซเรียอารองปอปอกินเต็ม เสมออาตาลันต้า หนึ่งหนึ่ง ฮะ เกมเยือนกันโชเซเรียอารองปอปอได้ครึ่ง และเสมอเคโมเนเซ่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เกมเหย้ากันโชเซเรียอาต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้าน สี่ นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สาม เสียไป สาม ประตูครับ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่ สอง นัดเท่านั้นนะฮะ นาโปลีครับชนะโคโมไป หนึ่ง นัด ส่วนโคโมก็ชนะนาโปลีได้ หนึ่ง นัดเช่นกันครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by พงโกล้มโต๊ะ วี ไอ พี เจ้าถิ่นนาโปลีพวกเขามีผลงานเกมเหย้าที่โคตรอันตรายครับ เพราะลงแข่ง ห้า นัดหลังสุดรวมทุกรายการชนะรวดทั้ง ห้า นัด ส่วนทางฝั่งของโคโมฮะ พวกเขาก็เป็นทีมที่เล่นได้ดีครับ ทรงบอลชัดเจนและไม่แพ้นอกบ้านมา สาม นัดติดต่อกัน โดยเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่านาโปลีได้เปรียบที่เล่นในบ้านและผลงานในรังของพวกเขาก็ยอดเยี่ยมมากๆ เกมรุกก็อันตรายแบบสุดๆ แมตช์นี้มองว่าน่าจะสู้กันอย่างสนุก แต่มองว่าสุดท้ายแล้วนาโปลีจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเกมวันนี้ครับแนะนำอยู่ฝั่งต่อเจ้าบ้านนาโปลีดีที่สุดครับ ทีเด็ดบอลต่อนาโปลีราคา ศูนย์จุดห้า ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ นาโปลีเปิดบ้านเอาชนะโคโมไปสุดเดือด สามสอง ครับ อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า วางสกอร์สูงฮะ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ คลิปหลักเรามีให้ ห้า คู่นะครับ จะมีคลิปช็อตอีก สอง คู่ จะเป็นคู่ระหว่างสเปอร์พบกับเชลซีและฟอเรสต์พบกับแมนยูครับ ฝากเข้าไปกดไลค์คลิปช็อตด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียว เรามาสรุปคลิปหลักกันดีกว่าครับว่าผมพรีวิวลงสกอร์ให้เท่าไหร่ คู่แรกครับเบอร์ลี่เปิดบ้านรับการมาเยือนอาร์เซนอล เกมนี้ผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลบุกมาต่อ หนึ่งจุดห้า ผมให้อาร์เซนอลชนะเบอร์ลี่ไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสกอร์ต่ำ คู่ที่สองลิเวอร์พูลพบกับแอสตันวิลล่าครับ เกมนี้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลต่อ หนึ่ง ลูกนะครับ ผมให้ลิเวอร์พูลชนะแอสตันวิลล่าไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง กำแพงอยู่ที่ สาม ลูกวางสูงนะครับ แม่งเอ้ยจะแพ้อีกไหมวะเนี่ย <laughs> คู่ที่สาม ฟุตบอลลาลิก้าสเปนแอตเลติโกมาดริดครับเจ้าบ้านพบกับเซบีย่าเกมนี้เจ้าบ้านแอตมาดริดต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับผมให้แอตมาดริดชนะเซบีย่าไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง กำแพงอยู่ที่ สาม ลูกวางสูงครับ คู่ที่สี่ ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันไลป์ซิกเปิดบ้านรับการมาเยือนสตุ๊ตการ์ทครับเกมนี้เจ้าบ้านไลป์ซิกต่อ ศูนย์จุดห้า ผมให้ไลป์ซิกชนะสตุ๊ตการ์ทไป สาม ประตูต่อ สอง กำแพงอยู่ที่ สามจุดสองห้า วางสูงครับคู่ที่ห้าครับฟุตบอลกันโชเซเรียอิตาลีนาโปลีเปิดบ้านรับการมาเยือนโคโมครับเกมนี้เจ้าบ้านนาโปลีต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับผมให้นาโปลีชนะโคโมไป สาม ประตูต่อ สอง กำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า วางสูงครับ สถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหน โดนใจคู่ไหนชื่นชอบคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยฮะ และอย่าลืมนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และฝากกดติดตามบูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บูบอลเด็ดด้วยครับ อีกหนึ่งช่องทางของเรานะฮะ ฝากแอดไลน์ที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า ครับ เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนฮะ ที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า แอดกันเข้ามาฟรีๆนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม สำหรับวันนี้ครับ วันเกิดใครก็ขออวยพรให้โชคดีมีชัย เฮงๆรวยๆ รับทรัพย์เงินทองไหลมาเทมา หน้าที่การงานเดินหน้าไปอย่างราบรื่นครับ เวลาของเราหมดแล้วนะครับ ไปแล้วฮะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ โชคดีละกัน